ผมอยู่คนเดียวอยู่ไหนครับเข้าตี้เข้าตี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอยู่ตรงไหนกันครับ
อยู่ไหนครับผมหนูอยู่โซนหนึ่งครับผม
พี่อยู่ตรงที่มันมีต้นไม้ใบสีเขียวเนี่ย
ต้นไม้ใบ
เอาอย่างเงี้ย
หนูอยู่คนเดียว
หนูอยู่ไหน
นี่หนูอยู่กับใครก็ไม่รู้ ตัวใหญ่ๆ
พี่
ใครอ่ะ
โอ้พี่ฟองอยู่กับผม
อ้าวสวัสดี
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย
โอ้อันนี้สมโพธิใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
ไอเด็กนี่ใครเนี่ย ไอเด็กนี่ใคร
ผมไม่เล็กนะครับ
นี่ใครเนี่ย
ผมไม่เล็กนะครับบอกเลย เมื่อวานตัวเล็กแต่วันนี้ผมไม่เล็กนะครับ ตัวละครเป็นไงเออ
ตัวละครอะไรวะเนี่ย
ผมไม่เล็กไง
เดี๋ยวนะ ขอสำรวจหน่อยขอสำรวจหน่อยมันแต่งตัวอะไรโอ้ยจะ
เฮ้ยอย่าอย่า
ไปไหนมานี่
อยู่ไหนกันนะ
โซนหนึ่งโซนหนึ่ง
ไอตัวหนึ่งก็ย้ายใหญ่ไอตัวนี้ก็เล็กๆผมคิดว่าไอป๊อกมันต้องเป็นคนที่สม
อะไรวะเนี่ย
ว้าว
ตัวเท่ากันเลย
ว้าว กลัวบิ๊กป้อมไปจากบ้าน
เดี๋ยว
ผมไม่เล็กนะครับ ยังยืนยันว่าผมไม่เล็กนะครับ
แต่ไอตัวเล็กแล้วมันหัวโตนี่มันหมายความว่าไง
ผมไม่เล็กไงครับ
ไอตัว <laughs> ทุกคนแนะนำตัวแนะนำตัว ไอ
ผมไม่เล็กนะครับ
อันนี้คือใครกูถามก่อน
อันนี้คือใครอ่ะ
อันนี้คือใครเนี่ย
เดอะฮักนี่คือใครเนี่ย
เอง
ยังเรียกเนี่ยฮักได้แล้วนะ
เดอะแฮกคือใครเนี่ย
ถามจริงโปรตีนมันไปอะไรแค่เฉพาะส่วนวะเนี่ย
มาร์คก็เล็กเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ยังพอว่านะไอ้นี่กินเยอะแล้วอ้วนเนี่ย แต่อันนี้มันอ้วนเฉพาะส่วนไม่หมายความว่า
เขาเรียกว่าเล่นกล้ามเล่นกล้าม
ไม่เล่นแต่ก้าวไปลืมได้ขา
เล่นกล้ามกันเล่น
แล้วไอ้นี่คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไม่โดนคนละคนเลยวะ
เอ้ยเอ้ยอย่านะ
อันนี้คืออะไร
เอออย่านะ
ทำไมมันปักแค่เฉพาะส่วนนั้นฮะ
อย่านะ ผมไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กอะไรเลยเนี่ย มันจะใหญ่มันก็ใหญ่แค่ส่วนนั้นไม่ได้
ก็ผม กินนมมาเมื่อวาน ไอตัวเตี้ยๆป้อมๆนี่คืออะไรเนี่ยหมากระเป๋าเหรอ
มากระเป๋ายังจะถามอีกเหรอไม่ดูตัวเอง
<laughs> พี่ ตัวหนึ่งหนุนเล็กมากเลยอ่ะ โอ๊ย ผมไม่เล็กนะครับยังยืนยันคำเดิม เลือดกระสาดเลือดกระเซ็น
ตัวพี่มันไม่สมบูรณ์ตรง
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเราเข้าตีกันดีกว่าปะ
เราเข้าตี้ก่อนเลยค่ะมันจะต่อยโดนกันเองนะน่ะ
ไม่เข้ายิง
มาใครเป็นหัวหน้าตี้ใครเป็นหัวหน้าตี้โอ้ยเอาอีเด็กเปรตนี่ไปที่อื่นได้ไหม
ก๊อกอะไรก๊อกอะไร
<laughs> ผมไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับอ๋อไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับอ๋อไม่เล็กไม่เล็กนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยอย่าทำอย่าทำ
อย่าเตะ
อ๋อ
น้อง
แน่อย่าเตะแน่
อย่าทำน้องอย่าทำน้องอ๋อ
เออใจเย็นได้รับโย
ยืนทำไรยืนทำไรยืนทำไร
สวยงาม ไปละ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 
<laughs> เอาตาย
ไม่ลดใช่ไหม
ไม่ลดไม่ลดถ้ามึงตีไม่ฟองอะ
ผมไม่เล็กนะครับ
ไอ้บ้า เฮ้ยอย่าไป
ตายตายใช่ไหม
ผม
ลากกันเดี๋ยวกระดูกหัก
ไม่เล็กจริงๆอ๋อ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันจับไปโดนตรงนั้นวะ
เฮ้ย นี่
โอ้
เนี่ยมึงดึงเส้นผมมันน้อยนิดแต่ไม่ฟองได้เยอะเหรอ
นี่ผมก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย โอ๊
เอาไปทิ้ง
ยอย่าทำ
เอาไปทิ้งให้ปลาปิรันย่ากิน
เอออุ้ยหนาวหนาวหนาว
มาเข้าตี้ก่อนเข้าตี้ก่อน
มา
คาตี้ยังไงอะคาตี้ยังไงอะ
ดีดี
กดใส่ตัวพี่กดใส่ตัวพี่
แล้วก็
บอกให้กดใส่ตัวพี่ไง
เหมือนเมื่อวานอะเหมือนเมื่อวานอะ
แป๊บนึงดีแล้วพี่จะต่อยหนูทำไม
แล้วเหมือนเมื่อวานอะ
ไม่ได้ต่อยไม่ได้ต่อย
โอ้ถ้าเราเล่นสี่คนแล้วแบบผิวดำทุกคน
ถามจริง
พี่ห
นี่มันจะใช่เลยนะกล้องนะ
นูไอ้นี่ยังอ่ะหนูเข้าตี้ยังอ่ะ
หนู
ผมไม่เล็กนะครับ
พอแล้ว ไม่เล็กอะไรขนาดนั้น
นมไม่ได้อยู่ด้านหลังนะทุกคนด้านหลังคือกล้ามเนื้อที่เราต้องแบกนมมาไว้
ใช่เหรอไหน
มันก็เลยแบบ แข็งแกร่งกล้ามเนื้อเวลาเราแบกนมมันจะแข็งแกร่ง
เลยผมไอ้ผมนี่ทรงผมนี่หมายความว่าไง ทรงผม
อาจารย์ไปดา
อะไร
ยอมไม่ใช่คนไทยผมเป็นคนประเทศอื่น
ทำไมอ่ะ
ผมเป็นคนอิตาเลีย
รู้ได้ไงว่าเป็นคนอิตาเลีย
หัวทอง
หัวไอ้เก็บของเถอะเก็บของ
<laughs>
เราต้องทำปิ๊กก่อนใช่ไหม
เฮ้ย
เรามีปิ๊กก่อน
เฮ้ย อ๋อเราต้องทำ
ทำปิ๊กก่อนทำปิ๊กก่อนทำปิ๊กก่อน
เราต้องทำ
เราต้องทำปิ๊กก่อนทำปิ๊กก่อน
เราต้องทำกิฟต์ก่อนทำกิฟต์เก็บไม่รู้เก็บอะไรนะทุกคนแต่มันเก็บได้ก็เก็บไปนะ
โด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 ต่อย
นี่แน่เก่งกับซัดเก่งกับซัดนี่แน่
ต่อย ต่อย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 
นี่แน่เก่งเก่งเป็นไงเป็นไง
ต่อย ต่อยต่อย
เออ
เอาไปโดโด
อะ
โดโดมันกินอะไรอ่ะโดโดมันกินอะไร
ขี้แตก
บเรบเร
เบอร์รี่
พี่มันตายเลยเหรอ
มันไม่ได้ตายเท่ามือต่อยมันเอาอะไรต่อยมัน
เอามือต่อย
เฮ้ยมันกินมันกินโดโดมันกินด้วย มันกินอ่ะเดี๋ยวตั้งชื่อก่อน
ไม่นะ มันควรจะเป็นของป๊อกไม่ใช่อย่างนั้นหรื่อ
ไก จ๋าได้ยินไหมว่าเสียง
หนูอยากได้โดโดสีชมพูอ่ะไปล่าสีชมพูก่อนดีกว่า
นี่ไงสีชมพูเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนนี้
ไม่ใช่นะมันสีแดงพี่ตาบอดสีเหรอ
พี่ไม่ได้ตาบอดสี พี่รู้ละ
สีชมพูกับสีแดงพี่ยังแยกไม่ออกเลยเฮ้ยนี่ไงหนูเจอแล้ว
พี่รู้ อะไรวะ
นี่แน่ นี่แน่ แน่
พี่รู้แล้วว่าเราจะทำอะไรเรามาทำกองทัพโดโด้ดีกว่า
นี่แน่
เราทำกองทัพโดโด้ไหม
นี่ไงกินเข้าไปโด
ขี้เกียจตั้งชื่อมาก
หนึ่งโดสองอะ
ฟองหนึ่งฟองสองแล้วกันนะ
ทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยประกวดโดโด้ประกวดโดโด้ประกวดโดโด้
กุ๊ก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 นี่กุ๊กกุ๊กเป็นไง
เป็นไงกองทัพโดโด้เรามันขี่ได้ปะโดโด้ขี่ได้ปะ
กุ๊กกุ๊กมา
โอ้โหมึงพูดไม่คิดอีกแล้ว
ทำไมอ่ะขี่ไม่ได้เหรอ
ดูมันเดินดิ
อะไรวะ
ดูมันเดินดิพี่ดูพี่ดู
น้อง
พี่ดูลึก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 
น้อง
ลึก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 
น้องโอ้ยใครมันถืออะไรมา
แน่ สีชมพูครับผมสีชมพู
ประกวดครับประกวดครับ
แน่เป็นไงเป็นไง
ประกวดครับใครไอตัวนี้คือสีชมพูเหรอ แล้วตัวนี้สีอะไรอะเนี่ยตัวนี้สีอะไร
สีเขียวไง
เนี่ยไอตัวนี้ไอต
สีแดงั
วนี้สีอะไรสีแดงเหรอ
สีแดง นี่สีชมพูคือตัวนี้
ใช่เหรอ
ใช่
สีชมพูอะไรปีกเขียวเลยนะ
เราไปหาที่สร้าง
ฝูงโดโด้ฝูงโดโด้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูรำคาญเสียงอ่ะกูรำคาญเสียงกูแล้วเนี่ย
ฝูงโดโด้ อะไรวะเนี่ย นี่อัพวิ่งเร็วให้มันละมันต้องวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหม
ไม่กุ๊กกุ๊กเป็นของหนู
เอา
เดี๋ยวทำไมชื่อฟองอ่ะ
อะไรชื่อฟอง
ฟองสอง
มันไม่ได้ชื่อฟอง
นี่ไงหนูเห็นอยู่
มันชื่ อโฟอง
อ๋อ
โฟองหนึ่งโฟองสอง
พี่ เห็นกุ๊กกุ๊กหนูวิ่งตามหนูมาไหมน่ะ
ไหน
พี่เห็นกุ๊ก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 วิ่งมา <laughs> หนูทิ้งน้องมา
ทิ้งน้องด้วยรังแกสัตว์หลัง
มาแล้วกุ๊กกุ๊กออกกำลังกายหน่อยลูก เร็ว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 มาแน่กุ๊ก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 อ่ะ มีคนขโมยกุ๊กกุ๊ก เอากุ๊กกุ๊กมา
เอากุ๊กไปลอยทะเล
ไหนแน่ไหนแน่ mission เราคืออะไรอ่ะวันเนี้ย
mission คือเรามีบ้านก่อนไหมอันดับแรก
ฝั่งโน้นดีกว่าปะ
บ้านชั่วคราวเราไม่ค้างคืนอะไรเงี้ย
เลย โอ้
ว่ามันเลย
ย เลี้ยงเสียข้าวสักจริงๆเลย
เอ้า
เฮ้ยทำไมมันเซ็นเซอร์พี่
ฮัลโหล
อะไรเหรอ
พี่ถอดกางเกงด้วยแหละ
ไหนดูดิ ไหนดูดิ
เอ้า อะไรวะ
ได้ด้วยเหรอ กูแกไม่มาแม่
ลงมาในโลกจิตกล้อง
กู
ฟันทีเดียวมันเปลี่ยนเจ้า
โว้ย
พ่อจ๋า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  พ่อจ๋าอย่าทิ้งหนูไปพ่อจ๋า พ่อจ๋า
มันปลอดภัยสุดๆแล้วใช่ไหม
ใช่มาร์คบอกว่าตรงนี้ปลอดภัย
ใช้ตรรกะไหนในการบอก
โอ้ยหนักเกินไม่ได้
ตัวอะไรอ่ะ
ใส่ไม้แล้วหนักชิบหายเลย
เธอมาเป็นเพื่อนเราไหม
หนูคุยดีๆนะไอตัวอะไรอะ
โอ้ โอ้โอ้มันจริงด้วย
อะไรอะใครทำฟอง
ไอ้นกผี มา
นี่บ้านริมน้ำบ้านริมน้ำบ้านริมน้ำเราคือบ้าน
ไอ้นก มาแน่จริงมาเลยมาไปไหนแล้วอย่าหนีสิมาดิแน่จริงมามาเลยมาสู้กันโอ้ตายแล้วจะหิวตาย
ริมน้ำ นี่ เอาไม้ใส่ใช่ไหม
เอาปะล่ะ
ไม้นี่เอาใส่กองไฟใช่ไหมมาร์คโอเค
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะ
ได้พี่
แล้วก็จุดไฟ
ล่ะเอาปะล่ะ
พี่ฟองอย่าไปไกลนะตายนะเดี๋ยวพี่ทำจุดเกิดไว้ทุกคน save ก่อนเดี๋ยวทุกคนค่อยไปล่าสัตว์เดี๋ยวก่อน
ได้เลย
ขอทำจุดเกิดก่อนจุดเกิดก่อนต้องเอาขวานฟัน แล้วพี่ฟอง มันไม่ได้มาตัวเดียวมันมากับเพื่อนมันด้วย หนังกระติกเหรอพี่ได้ละ พี่ฟองเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะจับป่ะเอาหนังกระติกอะไรยิงป่ะ
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยพี่พี่
เอามันมาทำไม มันไม่เท่าไหร่อ่ะไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ เฮ้ยเราต้อง
เออโดนโดน เออโดนโดนโดน เอ้ยมันมีสัตว์สองตัวเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยก่อนช่วยก่อน พี่ฟองขึ้นยังไงอ่ะขึ้นหน่อยขึ้นด้วยยิงมันมันติดป่ะมันติดมันติดมันติดยิงมัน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 
เออ
เออสลบไหม
เออ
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 เออ เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนีแล้ว
ตกใจไอ้บ้า
เออเออ
เออ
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 เออ เออ เออ
วาย มันเวลหนึ่งเองอ่ะมันไม่น่าจะโหดขนาดนั้นมั้ง มันไม่สลบอ่ะไม่เห็นมันสลบเลยทุกคนทำไมมันไม่สลบอ่ะ
เออ เฮ้ยสลบแล้วสลบยัง
น่าจะสลบยากเปล่า
มันเวลหนึ่งเองนะ
เฮ้ยมึงจับตัวอะไรเรา
ไอตัวสามเขาไง
โอ้โอ้
ไทรเซราทอปส์
เอาสลบให้มึงเหรอวะ
เออมันสลบมันสลบแล้วมันสลบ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 
ใช่
มาดิครับมาดิครับมาดิ
โอ้โ
มาดิครับมาดิครับ
ครับ มาดิครับใส่
โหดกันจริงเลยแต่ผมเมียนี้เนี่ย
เออ
ไปทุกเบอร์รี่ใส่ไปทุกเบอร์รี่ใส่ไปทุกเบอร์รี่มันไม่กินน่ะหนู
เป็นไง
น้องตาย
มันกินเนื้อเหรอ
มันเป็นสัตว์กินเนื้อ
ไอ้สามเขามันไม่ได้กินเนื้อมันกินพืช
ไทเทอร์ท็อปกินพืช
เฮ้ยมันกินมันกินมันกิน
เอาใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีกเออใส่เข้าไป
มันกินอยู่มันกินอยู่
เออ ทำไมพี่ฟองตายอ่ะ
พี่ทำไมหนูตายอ่ะ
ทำไมตายล่ะเนี่ย
ทำไมหนูตายอ่ะ
ทำไมตาย
อันนี้คือการตายรอบแรกของพี่ฟองนะทุกคน
ตายอย่างนี้เลยเหรอเอาศพออกมาไม่ได้ด้วยโดนทับตายเหรอลิ พี่ฟองโดนทับตายเหรอ นี่เดี๋ยวพี่ไปจับเบอร์รี่ก่อนทำไมพี่ฟองตายอ่ะโดนทับเหรอ
นั่นดิทำไมหนูตายอ่ะหิว
หิวตาย
อ๋อหิวหิวตายอ๋อมันเป็นจังสี่นี่เอง
ใส่ไปทุกเบอร์รี่เลยน้องต้องเป็นของเรา
แล้วจะเอาของตัวเองยังไงเนี่ย
น้องจะต้องเป็นสัตว์ใหญ่ตัวแรกของเรา
เออ
มันกินอะไรนะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าอะไรมันลดอ่ะใส่เบอร์รี่ไปมันกินอะไรอ่ะไม่เห็นลดเลย
เอาของ น้องน้องกินเบอร์รี่ไง
เบอร์รี่อะไรอ่ะอ๋อเบอร์รี่สีม่วงสีม่วง
หนูมีหนูมีหนูมี
ไหนไปสีม่วง
บลูเบอร์รี่อะเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นสีม่วงอ่ะเมโจอะไรเนี่ย
ไหนเมโจ อ๋อ
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป เฮ้ย
เราจะขี่น้องได้ไหม
ขี่ได้ถ้ามีอาน
เฮ
เนี่ยเราต้องมาจ่อหน้ามันเนี่ยมันจะมีขีด
้
taming อ่ะเราต้องให้ขีด taming มันเต็มก่อนใช่ไหม
อ่า
อะไร
มาประมาณนั้น
ก่อนที่ไอขีดสีม่วงจะหมดเพราะว่าขีดสีม่วงคือมันสลบ
อะไร
ใช่ ถ้าสีม่วงหมดมันก็แค่ตื่นเท่านั้นเอง
อ๋อ <laughs>
อ่า
แล้วก็เพ่นกันป่าราบอีกครั้งเฮ้ยเริ่มหนาวอ่ะ
เอ้ยเราเก็บเบอร์รี่เผื่อน้องอยากกินเบอร์รี่เฮ้ยก็ไม่ยากนี่หว่า
ก็ไม่ยากเลยยืนอยู่บนหินยิงมันอ่ะ
เฮ้
มันจะยากตรงไหน
หนัง หนังกระติกช่วยเราได้
ส่องไฟให้น้องก่อน
เฮ้ยทำไมไอ้กุ๊กกุ๊กกับไอ้ฟองสองนี่มันไม่ทำมาหากินอะไรเลยวะ
<laughs> กุ๊กกุ๊กกับฟอง พี่จะโดนติดเหลืองไหมวะถ้าพี่ใส่ชุดเนี่ย แต่มันก็เซ็นเซอร์อยู่นะ
เฮ้ยมันเซ็นเซอร์ไว้ให้
มันก็เซ็นเซอร์อยู่นะ เฮ้ย
เฮ้ย
อีป๊อกมันได้แล้วอ่ะ
อะไร ของกูมันสัตว์กินพืช
ตอนนี้ก็กินพืช
แต่มึงตัวใหญ่ไง
หมันไส้วะ
ตัวใหญ่ตรงไหนอะ
ไปไปพอดีจัดการมันลูกพ่อ
หมันไส้วะป๊อกพี่ฟองหมันไส้
ใช่
อย่าไปยิงสัตว์อย่าไป
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวมันตาย
ใช่
ยิงสัตว์ยิงเจ้าของมันได้ไหม
เออยิงเจ้าของมาเลยนี่เป็นไง
ใช่เอ้ยมันอยู่ใกล้ๆกูมันตื่นมันเดี๋ยวกูไม่ได้ทางนั้นอ่ะ
เฮ้ยอย่าไอ้ป๊อกอย่า
เอ้ยอย่านะอย่านะอย่าทำร้ายสัตว์กู
ของโก กูเอาเบอร์รี่
พี่ดูไปคนล่อมานะ
พี่เอาเบอร์รี่ใส่ตั้งเยอะเลยนะไม่ได้ของพี่ตอนนี้
หนูล่อใส่มาเยอะ
พี่ใส่เบอร์รี่เยอะกว่าพี่หนูใส่กี่อันพี่ใส่20 อัน มันต้องเป็นของพี่
หนูใส่ไป32อัน
ของพี่ใส่50อัน เมื่อกี้พี่พูดผิด
ยิงไข่แตกเลย
<laughs> ยิงไข่ด้วยเหรอฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาก็มาเดี๋ยวมาก็มา
มันเป็นของพี่ฟองอ่ะ
หาศพตัวเองกันเลย
กุ๊กกุ๊กสอง
ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะตั้งชื่อกุ๊กกุ๊กไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันตัวใหญ่
วางไปแล้วไงกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กอะไรวะเนี่ย
กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป